พนักงาน 5,000 คนตอนนี้
กว่าคนตอนนี้ใช่
ถามว่าพนักงานได้โบนัสปีละเท่าไหร่
โอเค <laughs> ปีที่แล้วที่จริงเราเพิ่งประกาศเนาะก็คือจ่ายทั้งหมดนะคะของผลงานปีที่แล้วให้กับพนักงานเนี่ยประมาณ100กว่าล้าน110 ล้านค่ะ
โอเค110 ล้านกลมๆฮะ
ใช่110 ล้านบาท ก็จะแบ่งเป็นโบนัสไตรมาสที่เราจ่ายทุก3เดือนนะให้กับพนักงานอันนี้เฟิร์นให้สำหรับพนักงานสาขานะคะเพราะว่าอะไรคือที่จริงอ่ะอันนี้เพิ่งเริ่มเมื่อปีที่แล้วเพราะเฟิร์นมองเราเห็นปัญหาเรื่องของการ turnover พนักงานสาขาค่อนข้างเยอะทั้งที่เรามี incentive แล้วมีอะไรมีตัวกระตุ้นแล้วอะค่ะแต่ว่ามันยังไม่พออีกแบบทำไมพนักงานเรายังไม่เห็นหรือว่าไม่เห็นความสำคัญของเรื่องของ
อืม
complain ของลูกค้า QA ต่างๆหมายถึงว่ามาตรฐานการทำงานในสาขาแบบนี้เราจะมีคนตรวจเดือนละ3ครั้งนะคะแบบสุ่มตรวจว่าเขาทำงานตามที่เรากำหนดไว้หรือเปล่า
อือหือ
QC
ใช่ค่ะคือเฟิร์นค่อนข้างโหดในเรื่องนี้มากเพราะว่ามันสิ่งสำคัญที่สุดในการทำร้านอาหารเลยอะค่ะก็เลยอยากให้เขาเข้าใจแล้วก็เข้าใจไม่พอเนาะต้องมีผลตอบแทนให้เขาด้วยเพราะว่าพนักงานน่ะทุกคนน่ะเขาต้องการเงินอันนี้
อืม ถูก อ่า
in the end น่ะมันก็คือเรื่องของ
ถูกต้อง
อือหือ
เงินดังนั้นเราก็ต้องให้เขาในสิ่งที่เขาทำได้
แต่กี้นี่หลุดออกมาคำหนึ่งบอกว่าให้โบนัสเป็นไตรมาสนะ
ใช่ค่ะก็คือ
3 เดือนออกโบนัสทีนะฮะ
สำหรับพนักงานสาขานะคะ
อ่ะโอเค
ก็คือจะเราก็ทุก3เดือนก็จะมาเฉลี่ยว่าคุณอยู่ในสาขาเกรดอะไร
อืม
ก็ถ้าคุณอยู่เกรด A อย่างเงี้ยค่ะก็คือจะได้คนละ5,000ในช่วง3เดือนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราก็จะลองลงมาแต่ว่าพอปลายปีอย่างอันเนี้ยค่ะเฟิร์นก็ให้เป็นcompany performance ค่ะก็คือได้คนละ2.5เดือน
และ 2.5 อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบใช่ค่ะก็คือทุก3เดือนคุณก็ได้ไปแล้วก็นี่ให้อีก2.5เดือนค่ะ
เดี๋ยวนะทุก 3 เดือนทุก3เดือนได้โบนัสโอ
แล้วก็
อืม
เคจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ปีหนึ่ง4ครั้ง
อ่
ค่ะ
และยังโบนัสปลายปีอีก
า
2.5 เดือน
ใช่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดคือออกโบนัสปีละ5ครั้ง
สี่ห้าใช่ค่ะ4 บวก 1 ใช่ค่ะ
<laughs> เอาซื้อพวกหนึ่งครับใช่ครับ
โทษนะคะ
ใช่ค่ะ
สาขาไหนคนขาดมะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ช่วงหนึ่ง
เราจะส่งน้องเนสไปทำ
ไปเองเลย
เอาจะไปเองเลย
ไปเองเลยจ้าเดี๋ยวหนู
เออ
เรียงให้เป๊ะตามที่คุณเฟิร์นบอกเลย
เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องถามว่าเนี่ยตี๋น้อยกำไรมากขนาดนี้เขาก็ไม่ได้ว่าอมประนำอยู่กับตัวเองนะฮะอ๋อนี่
พนักงานเยอะ
คือ
จัดงานนะฮะ
เห็นพนักงานแล้วอะคือเฟิร์นอะสัมผัสพนักงานจริงเพราะว่าอยู่ในครัวจริงอะไรจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบรู้สึกว่าถ้าเราไม่ให้พนักงานแล้วเราจะให้ใครถึงมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะค่ะแต่ว่าถ้าเราเก็บตัวเองอะมันก็ยังเหมือนเดิมเราไม่ได้เปลี่ยนชีวิตอะไรอะค่ะข้าวเราก็ยังกินเหมือนเดิมอะไรมันก็ยังเหมือนเดิมเลยแบบ
ถูก อืม อืม อืม
ให้พนักงานแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเขายังดีกว่าเก็บไว้กับตัวเองแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองอะค่ะ
สุดยอดสุดยอด
อันนี้คือแบบเพราะว่าสัมผัสพนักงานจริงๆอะ
เป็นคนมีคุณธรรม
อืม
คุณเฟิร์นมาวันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากที่แบบ เล่าแบบไม่มีกั๊กเลยเล่าหมดทุกอย่างคิดยังไง operate ยังไงแล้วก็ บริหารจัดการยังไง จะแนะนำอะไรยังไงว่าคำถามสุดท้ายแล้วสำหรับคนที่คิด หลายๆคนอยากจะทำธุรกิจแล้วโดยเฉพาะธุรกิจสตาร์ทอัพ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ มีอะไรอยากจะเตือนเขามีอะไรอยากจะแนะนำบ้างอ่ะสั้น
ที่อยากจะแนะนำเหรอคะคืออย่างแรกควรมองว่าต้องรู้ก่อนนะคะว่าการทำธุรกิจอะต้องไม่ใช่แบบเพื่อมาหวังสบายคือการที่เราจะได้เยอะเราก็ต้องลงเยอะหมายถึงว่าทั้งลงแรงลงใจลงทุกๆอย่างต้องถามก่อนว่าเรารักความสบายหรือสะดวกมันไม่มีจริงอะค่ะถ้าอยากเยอะถ้าอยากได้เยอะมันก็ต้องเหนื่อยยอมเหนื่อยในส่วนนี้แล้วก็ต้องรู้ว่าเราอะชอบอะไรเราอยากเป็นอะไรเป้าหมายใช่ค่ะ
ๆ passion
passion ของเราคืออะไรเฟิร์นน่ะสำหรับเฟิร์นนะคะการทำร้านอาหารไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียวแต่เรื่องคนด้วย
อืม
อืม
ธุรกิจที่ใช้ labor หรือใช้คนเยอะๆอะค่ะเราต้องมีใจรักคนจริงๆใจบริหารคนจริงๆต้องมีส่วนนี้สำคัญมากๆถ้าเราอยากจะเติบโตในอนาคตได้
อืม
มีเป้าหมายค่ะทำไปเพื่ออะไรเพราะว่าทุกธุรกิจทุกประเภทที่จริงในทำงานแบบไหนก็ตามอะค่ะจะเจอปัญหาแต่ว่าเราจะรู้ว่าเราอะทำไปเพื่ออะไรอะค่ะแล้วเราก็จะมีกำลังใจในการแก้ไขปัญหาในแต่ละวัน
อืม
อืม
เราก็รู้ว่าเราแก้ไปเพื่ออะไร
อืม
ไม่อย่างนั้นเราจะท้อเราก็ไม่อยากทำแล้ว
ถูก
ดังนั้นเฟิร์นว่ามันค่อนข้างสำคัญมากที่เราจะต้องมีเป้าหมายในส่วนนี้เพื่อ
อืม
เป็นคำตอบให้กับชีวิตอะค่ะว่าทำไปเพื่ออะไร
เพื่ออะไร ที่สำคัญก็จะต้องมีใจรักนะครับ
ใช่ ใจรักสำคัญค่ะ
แต่ สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือจะต้องเป็นคนที่มีจริยธรรมคุณธรรมในการทำธุรกิจด้วยไม่เอาเปรียบลูกค้าไม่ค้ากำไรเกินควร และสำคัญขึ้นไปอีกก็คือคนที่จะทำงานสตาร์ทอัพจะเริ่มธุรกิจแบบอย่างของคุณเฟิร์นเนี่ย จะต้องมี vision นะฮะจะต้องมีการมองก้าวไกลหน่อยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ความละเอียดที่ชอบก็คือความละเอียด ของคุณเฟิร์นตั้งอกตั้งใจทุกเม็ดอ่ะเขาเรียกว่าทำเองทุกเม็ดใส่ใจทุกเม็ด
รู้
ทุกจุดทุกโออะไรกัน
รู้จริงทุกอย่าง
รู้จริงแล้วก็ใส่ใจทุกอย่างเพื่อเอาใจทำงาน
ค่ะใช่
แล้วก็ ลงแรงด้วย
ค่ะ